ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ก็ เป็นสีขาว สวยเลย ข้างๆก็ เป็นสีไทเทเนียมเหมือนเดิม นะครับเหมือนเดิม ครับมี texture ของ ไม่ได้เป็นอลูมิเนียมเงานะมันก็เป็น texture เล็กน้อย ก็สวยนะผมว่าสีขาวกับ สีไทเทเนียมธรรมชาติก็ ต่างกันเล็กน้อย นะครับอันนั้นจะสีเทากว่าอันนี้จะขาวไปเลย อันนี้เปรียบเทียบ กับอันนี้เป็นไอสีขาว ไทเทเนียม White iPhone 15 Pro กับ อันนี้เป็น 12 Pro iPhone 12 Pro สีขาวเหมือนกัน นะครับไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมว่ามันจะเหมือนกันหรือต่างกัน แต่ดูด้วยตาเนี่ยมันก็เหมือนกันเลย ไม่ต่างกันทั้งสองรุ่น นะครับสองรุ่นไม่ต่างกัน ขาวเหมือนกัน นะตรงหัว ก็เหมือนกันนี่15 Pro กล้องจะใหญ่ยักษ์ไปหน่อย 12 ก็เล็กลงมา นี่ครับเปรียบเทียบกัน สีขาวเหมือนกัน โอเค นะครับ 15 Pro สีขาวเทียบกับ 12 Pro สีขาว